ใส่ตีนผีเย็บอเนกประสงค์เข้าไปนะคะ แล้วก็นำด้ายนะคะ2เส้นนะคะ ทั้งด้ายบนและด้ายล่าง ใส่เข้าไปในร่องของตีนผีแบบนี้ค่ะ แล้วเหวี่ยงด้ายนะคะ ทั้ง2เส้นไปไว้ด้านหลัง อันนี้ก็จะเป็นการพร้อมเย็บแล้วค่ะ ตีนผีรุ่น bernette Sew and Go ของเรานะคะ ก็จะมีทั้งหมด 4 ตัวนะคะ ตีนผีแรกของเราเลยนะคะ ก็คือตีนผีเย็บเส้นตรง หรือตีนผีอเนกประสงค์ค่ะ เราจะใช้ในการเย็บลายเส้นตรงทั่วไปนะคะ แล้วก็ลายซิกแซก ลายเย็บตกแต่งนะคะ ในการเย็บเส้นตรงหรือลายเย็บอื่นๆเนี่ยเราจะใช้ร่องตีนผีด้านหน้านะคะ เป็นการวางตำแหน่งเส้นเย็บเพื่อเป็นแนวในการเย็บทำให้เราเย็บได้ตรงขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าร่องตีนผีด้านหน้าอยู่ตรงไหนกันค่ะ เราจะใช้ร่องของตีนผีนะคะ สังเกตเวลาเย็บให้ตรงกับเส้นไปเรื่อยๆค่ะ เห็นไหมคะว่าร่องของตีนผีตัว J หรือว่าตีนผีอเนกประสงค์เนี่ยมันจะทำให้เรามาค่ะเย็บได้ตรงขึ้นเยอะเลยค่ะ